สวัสดีครับ มาพบกับช่อง JOME TRADER กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหุ้น BTS กันนะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นหุ้นของ BTS ใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปดูกราฟว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มีข่าวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับบริษัทของ BTS บ้างนะครับ เดี๋ยวมารับชมในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับผม เรามาดูในส่วนของกราฟก่อนนะครับ กราฟของ BTS เนี่ยผมเคยให้สะสมไปถึง 2 part ละ วันเนี้ยถ้าใครหลายๆคนหรือสมาชิกในห้องเนี่ยได้สะสมหุ้น BTS ตามที่วางแผนกันไว้ก็น่าจะกำไรทุกคนแล้วนะครับผมเรามาดูหุ้น BTS กันดีกว่า เราไล่มายาวละ หุ้น BTS วันนี้ก็ปิดอยู่ที่ราคาที่9บาท75 สตางค์แล้วก็ทำจุดสูงสุดที่9บาท85 สตางค์นะครับเรามาดูอย่างแรกเลยที่เราคุยกันประจำเรามาดูว่าแนวรับแนวต้านของ BTS ก่อนนะครับผม BTS เนี่ยผมให้แนวต้านแรกเนี่ยจะอยู่ชุดอยู่ที่9บาท90นะครับ แล้วก็เป็นส่วนของแนวรับแรกของ BTS เนี่ยก็จะอยู่ในชุดนี้เลย อยู่ที่แนวรับแรกคือ9บาท50 สตางค์นะครับ ถ้าอันนี้คือใน time frame day นะ ตอนที่ผมให้สะสม BTS เนี่ยผมให้สะสมตั้งแต่ช่วงที่มันราคาแบบไหลลงเยอะมากเลย ซึ่งง่ายๆว่า BTS เนี่ยเขาทำจุดต่ำสุดตอนที่ผ่านมาเนี่ยคือ8บาท40 สตางค์นะครับผม แล้วก็ซึมซึมซึมอยู่สักพักเนี่ยจนเบรกขึ้นมาได้ ตอนนี้ก็9บาท75 ตังค์ถ้าจะไม่ผิดหุ้น BTS เนี่ยผมให้รอบในการเล่นเนี่ยน่าจะใช้เวลาสะสมประมาณ 1 เดือนมั้ง ถ้าหลายๆคนล็อกกำไรก็น่าจะ take profit วันนี้ได้แล้วล่ะ เพราะว่าทุนส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าน่าอยู่ประมาณโซน 9 บาทต้นๆกันทั้งนั้นแหละ ก็คงจะกำไรกันหลายท่านนะครับผมสำหรับ BTS ในวันนี้ผมมีข่าวเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับของข่าว BTS นะครับ BTS เนี่ยในเดือนหน้าเนี่ยเขาจะมีกำหนดในการแจกปันผล แล้วก็แจก warrant ให้กับผู้ถือหุ้น BTS นะครับ เครื่องหมาย XD ปันผลจะขึ้นให้ในวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 หรือวันที่ 27 ในเดือน 7 นะครับผม ก็คือจะจ่ายปันผลหุ้นละ 0.15 สตางค์พร้อมพ่วง warrant 3 ตัวเลย เคยพูดไปใน part ที่ 2 ของ BTS แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป BTS Part 2 เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้ description ของ YouTube วิดีโอใต้นี้นะครับ ถ้าใครอยากสะสม BTS เนี่ยผมขอลองสรุปเลยแล้วกันใน BTS Part 3 นี้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมมีมุมมองว่า BTS เนี่ย หลังจากที่เขาขึ้นมาราคาจุดนี้เนี่ยเขาไม่เคยผ่านได้เลยในช่วง 9.90 บาทของราคาเนี่ยในโซนราคานี้เนี่ย เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะ ทำสี่เหลี่ยมกรอบให้ดูนะ เนี่ย สมาชิกลองดูในกรอบสีฟ้าที่ผมตีให้นะคือ เขาไปทดสอบตีง่ายๆว่ากลมๆคือ 10 บาทเนี่ยไม่สามารถยืนได้ถึง 3 รอบแล้วเนี่ย แล้วรอบนี้กลับมาเทส 10 บาทในรอบที่ 4 แต่รอบนี้ผมมองว่ายังมีหวังนะเพราะ 1 คือ เขามีการแจกพ่วงวอลเลน เจ้าหรือคนทำราคาเนี่ยอาจจะมีแรงผลักดันให้ทะลุเกิน 10 บาทเลยก็ได้นะแต่ว่า ผมขอให้โฟกัสในแนวนี้ก่อนละกันนะสำหรับหุ้น BTS คือ 9.90 บาทเนี่ย ถ้าเขาทะลุจุดนี้ได้เนี่ย10 บาทขึ้นเนี่ยมีเห็นอยู่แน่นอนเพราะ 1 หุ้น BTS เนี่ยเป็นหุ้นพื้นฐานดีแล้วก็เป็นหุ้นที่แบบเป็นหุ้นในกึ่ง value แล้วกันเพราะ 1 คือหุ้น BTS เนี่ยเป็นหุ้นในรอบ ที่ล้อกับเศรษฐกิจของเมืองในกรุงเทพหลักนะครับก็คือเป็นหุ้นลักษณะหุ้นเปิดเมือง หุ้น BTS เนี่ยจะมีแนวโน้มที่ดี ตอนเนี้ยเพราะ 1 คือขึ้นมาเพราะข่าวการระดมฉีดวัคซีนของทางรัฐบาลนะครับที่เริ่มตั้งแต่วันที่ ต้นเดือนของเดือนมิถุนาเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าระดมฉีดเนี่ยน่าจะวันที่ 7ละมั้ง ก็คือถ้ารัฐบาลเนี่ยสามารถควบคุมยับยั้ง เชื้อไวรัสเนี่ยในกรุงเทพได้แล้วก็มีการฉีดวัคซีนระดมขึ้นไปเยอะๆเนี่ยผมมองว่า BTS ยังไงก็กลับมาแล้วครับเพราะหนึ่งคือมันเป็นธีมในหุ้นที่รับในการเปิดเมือง ถ้าคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เนี่ย หุ้น BTS ยังไงก็ เป็นที่จับตามองแล้วคือ 1 หุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่เป็นที่ต้องการโฟกัสของกองทุนและต่างชาติอยู่แล้วครับสำหรับหุ้น BTS นะ เราพูดถึงข่าวสารแล้วก็ พื้นฐานหุ้นไปแล้วเนี่ยเรามาดูแนวรับอีกนะครับถ้า BTS เขาไม่สามารถแนวรับได้เนี่ยยืนใน 9.50 บาทเนี่ย BTS ก็จะมาลงแถวเนี้ย 9.30 บาท แต่ผมให้ข้อสังเกตว่า BTS เนี่ยถ้าอยู่ในช่วง 9.30 เนี่ยสามารถสะสมได้เลยนะเหมือนแนวเดิมเลย มาสะสม 9.30 บาท แล้วก็ 8.90 บาทหรือ 9 บาทกลมๆเนี่ยอยู่ช่วงนี้ได้เลยเนี่ยกรอบการเล่น BTS เนี่ยง่ายมากเลย คือถ้าเขาย่อเนี่ย หรือใครอยากได้ปันผลในเดือนหน้าเนี่ยก็ยังไม่มีหุ้นใช่ไหมก็รอรับแล้วกันตามแนวรับที่ ให้ไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ indicator ตัวอื่นก่อนละกันที่ผมใช้ก็จะเป็น MACD แล้วก็ RSI นะครับ MACD ผมไว้ดูอะไร MACD เนี่ยผมไว้ดู เทรนแนวโน้มของหุ้นนะครับตอนเนี้ยขอเปิดขยายใหญ่นิดนึง MACD เนี่ยดูได้ชัดเลยว่าเขาไปอยู่ก้นเนี่ยเหลือต่ำกว่าศูนย์เนี่ยคือนานมากๆ แล้วมีการตัดขึ้นเนี่ยดูนะตัดขึ้นตอนไหน ตัดขึ้นนี่เลยตอนช่วง8บาท60ถึง 9 บาท แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหุ้น BTS ก็ MACD โผล่เหนือศูนย์แล้ว โผล่เหนือศูนย์เป็นไงก็คือแนวโน้มเทรนเนี่ยว่าจะกลับเป็นขาขึ้นนะครับในระยะสั้นๆนะ ส่วน RSI เนี่ยเขาโหจะบอกว่าไงดีอะลงมาลึกมากๆเลยเนี่ยคุณลองดูสิเนี่ยในระยะช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยต่ำกว่า 30 ตลอดเลย ใครใจกล้าๆเนี่ยเก็บในตอนช่วงนี้ผมมองว่ามาขายช่วงนี้เนี่ยกำไรเป็นกอบเป็นกำแน่นอนสำหรับหุ้น BTS นะครับ เรามาดูสิ่งสุดท้ายกันคือที่ผมอยากดูคือเป็นเส้นแนวโน้มหรือเรียกง่ายๆว่าดูเส้น EMA นะครับ เส้น EMA เนี่ย ตอนนี้นะผมเปิดหลายเส้นมากเลย หลายคนอาจจะงงนะ ผมจะบอกให้ก่อนกัน เดี๋ยวผมตีนเอาแนวรับแนวต้านออกก่อนละกัน ตอนนี้เนี่ย BTS ขึ้นมาถึง9บาท75 สตางค์ ตอนนี้เส้น 200 วันเนี่ยเป็นสีขาวอยู่ที่9บาท72 ก็เรียกว่ายังไงดีอะมีลุ้นนะครับที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นในรอบใหม่ระยะสั้นๆของ BTS เนี่ย ก็แผนยังอยู่ในชุดเดิมที่เคยพูดไว้ก็คือแนวต้าน 9บาท90 9บาท85 แนวนี้เลย ทะลุได้เหนือเส้น 200 วันไปต่ออย่างแน่นอน แล้วเขาก็จะมี แนวต้านย่อยอยู่ที่ 10บาท20 นะครับผมสำหรับหุ้น BTS ก็วันนี้มาสรุป BTS Part 3 เนี่ย ถ้าใครพอใจกำไรในจุดนี้ ก็สามารถ take profit ได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากได้ปันผลหรือถือลุ้นขึ้นไปเหนือเส้น 200 วันเนี่ย ในช่วง9บาท90 เนี่ย ก็ต้องรอดูตามแผนหรือตามหน้างานนะ ว่าหุ้นเขาจะไปต่อหรือว่าพักตัวนะครับสำหรับหุ้น BTS คลิปวิดีโอนี้ หากใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง JOME TRADER ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Yeah.